ครั้งที่ สามสิบแปด วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนท่องนรกสอนขับรถ ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า แพร่หลักธรรม มิหวั่นไหว ทางกันดาร ราตรีการ ปลื้มปิติ ศักดิ์สิทธิ์ปวง วัฒนธรรม รุ่งเรืองศรี กลางเมืองหลวง กลิ่นธรรมอวน พวยพุ่ง สู่นภา พระจี้กงกล่าว ฤดูร้อนผ่านไป ฤดูใบไม้ร่วงเข้ามาแทน รู้สึกว่ามีความเย็นประปราย ผู้คนเริ่มนุ่งห่มเสื้อผ้าหนาขึ้น พวกนกกาก็เพิ่มขนขึ้นบ้างแล้ว สี่ฤดูกาลผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปไม่หยุดยั้ง นึกถึงก่อนโน้น สมัยเด็กๆ เวลานี้ลูกหลานเต็มบ้าน สายตาพร่ามัว มือไม้เฉื่อยชา เวลาเดินเหิน ก็โยกเยกไม่มั่นคง รู้สึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านพ้นไป ขณะนี้มาหวนคิดถึงกาลเวลาที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ชีวิตคนคล้ายความฝัน จึงขอเตือนชาวโลก ควรยึดมั่นในกาลเวลาขณะหนึ่ง ก็คือชีวิตหนึ่งขณะ ควรรีบบำเพ็ญตน ปฏิบัติธรรม ในธรณีแห่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ปฏิบัติดีของสังคม เป็นศิษย์มีความสามารถในธรณีแห่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นแล้วจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกนรก ถึงแม้ว่าจะมาบ้างก็อยู่ในฐานะของผู้ท่องเที่ยว มิต้องรับโทษทรมาน การท่องนรกในวันนี้ได้เวลาแล้ว หยางเซิงเตรียมตัวขึ้นดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว มิทราบว่าเราจะไปคุกใดในวันนี้ พระจี้กงกล่าว ฉันจะไม่ขอพูดก่อน ชั่วพริบตาเดียว เจ้าก็จะได้รู้เองโดยตลอด หยางเซิงกล่าว ครับผม กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ ออกเดินทางได้ พระจี้กงกล่าว ถึงแล้วล่ะ เจ้าจงลงจากดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว ท่านอาจารย์ครับไฉนท่านจึงพาผมมายังไหล่เขาลูกนี้ ข้างหน้ามีเสียงร้องพัดผ่าน มาคล้ายเสียงที่มีคนถูกฆ่าฟัน หรือถูกทุบตีฉันนั้น ทางเล็กเบื้องหน้ายังมีวิญญาณโทษที่ถูกคุมโดยยมทูต เดินรุดหน้าไป เราจะตามหลังมันไปชมดูให้ถึงที่สุดหรือไฉน พระจี้กงกล่าวการเดินทางของเราในวันนี้ ก็คือจะไปเยี่ยมชมนรกน้อย ที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาเบื้องหน้านี้แหละ รีบตามยมทูตข้างหน้านั้นไป หยางเซิงกล่าวเรากวดทันยมทูตมาแล้วเขายังหันกลับมาทำความเคารพเราด้วยมิทราบว่าพวกวิญญาณโทษเหล่านี้ต้องโทษอะไรไว้บ้างที่ได้ถูกคุมไปดำเนินคดีในขณะนี้พระจี้กงกล่าววิญญาณโทษเหล่านี้คือพวกโชเฟอร์วงเล็บคนขับรถวงเล็บปิดหรือพวกขับรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าพบก่อนเคยทำผิดเรื่องรถชนคนตายดังนั้นจึงต้องมารับการลงโทษจากแดนนรกหยางเซิงกล่าวผู้ที่เป็นโชเฟอร์หรือนักขับมอเตอร์ไซค์เมื่อขับชนเขาตายแล้วตอนอยู่ในโลกมนุษย์ก็ได้จัดการเสร็จไปแล้วยังหาที่สุดยุติไม่ได้หรือพระจี้กงกล่าวเมื่อมีเรื่องถึงกับคนตายยมกฎยังมีการทำโทษอีกวาระหนึ่งถึงหน้าประตูคุกแล้วประเดี๋ยวเจ้าจะสอบถามรายละเอียดจากพัสดีได้ หยางเซิงกล่าวเบื้องหน้าได้ปรากฏคุกคุกหนึ่งขึ้นข้างประตูคุกมีเวรรักษาการยืนอยู่รู้สึกองอาจเคร่งขรึมมากบนประตูคุกเขียนไว้ว่าสอนขับรถนรกน้อยพัสดีและนายทหารได้ตั้งแถวต้อนรับเราอยู่แล้ว พระจี้กงกล่าว เจ้าจงรีบเข้าไปทำความเคารพ หยางเซิงกล่าวขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้ากับท่านอาจารย์รับคำสั่งมาเยือนคุกนี้และรวบรวมข้อมูลเพื่อเตือนชาวโลกขอท่านพัสดีโปรดให้ความสะดวกในการค้นหาหลักฐานของความผิดพัสดีกล่าวมิต้องท่านทั้งสองโปรดตามข้าพเจ้าไปชมดูภายในเถิดหยางเซิงกล่าวขอเรียนถามท่านพัสดีคุกของท่านอยู่ในความปกครองของขุมใด พัสดีกล่าวคุกนี้มีชื่อว่าสอนขับรถนรกน้อยอยู่ในความควบคุมของท่านเปียงเซี่ยอวงแห่งคุ้มที่หกเป็นคุกที่สร้างขึ้นใหม่มวลชนชาวโลกล้วนไม่เคยรู้จักที่สำนักท่านรับเทวองค์การแต่งหนังสือเที่ยวนรกคุกเราทราบมานานแล้ววันนี้ได้รับสารจากเจ้านายแห่งคุ้มที่หกจึงทราบว่าพวกท่านจะมาเยี่ยมชมคุกนี้ยินดีต้อนรับเป็นที่ยิ่งท่านหยางเซิงมีข้อปัญหาอะไรถามได้โดยละเอียดทุกอย่าง หยางเซิงกล่าว ผู้ที่ถูกทำโทษในคุกของท่าน ล้วนเป็นพวกอะไรบ้าง พัสดีกล่าว บรรดาพวกที่ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ความตาย หรือบาดเจ็บสาหัส หรือถึงกับทุพพลภาพ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถเครื่อง รถยนต์ รถจักรยาน เมื่อตายลงแล้ว ต้องมารับกรรมสนองลงโทษณที่นี้ เชิญท่านตามข้าพเจ้าเข้าไปชมดูภายในเถิด พระจี้กงกล่าว ขอบคุณมาก ยางเซิงกล่าว ไหล่เขาข้างหน้า ฝูงชนมากมาย มีทางเล็กๆหลายสาย บนถนนล้วนเป็นหินทรายดินกรวดขรุขระไม่ราบเรียบ วิญญาณโทษแต่ละตน ต่างลากรถคนละคัน เหมือนดังลากรถลาก วงเล็บ รถเจ๊ก วงเล็บปิด ในสมัยก่อนฉันนั้น บนรถบรรทุกเต็มไปด้วยอิฐแดงเคลื่อนลงช้าๆจากไหล่เขา หนทางก็แคบ แค่พอรองรับล้อรถสองข้างเท่านั้น หากล้ำเส้นไปนิดเดียว ก็จะตกไปในร่องลึกสองข้างทาง เท้าวิญญาณโทษทั้งสองข้าง เปลือยเปล่า เนื่องจากอิฐแดงบนรถหนักมาก ลงจากไหล่เขา ก็ไม่มีที่จะห้ามล้อ วงเล็บ เบรก วงเล็บปิด จึงต้องอาศัยเท้าทั้งสองข้างยันไว้ แต่ละคนต้องเดินอย่างแช่มช้า ระมัดระวัง ใช้เท้าทั้งสองข้าง ยันพื้นแบบเบรกรถอย่างนั้น ดังนั้น อุ้งเท้าทั้งสองข้าง จึงมีผิวหนังขาด เลือดออกเรี่ยราดไปทั่วพื้นดิน บางก็ไม่ระวัง จนตกลงไปในร่อง เนื่องจากตัวรถหนักมาก ต้องขนเอาอิฐลงก่อน และแล้วจึงรีบเข็นรถขึ้นมาบนถนน ใช้อิฐหนุนไว้ ตรึงล้อรถให้อยู่กับที่ ต่อจากนั้นจึงเก็บเอาอิฐทีละก้อนขึ้นไปบนรถ แล้วลากลงจากเขาอีก มีบางตนกำลังกายต้านไม่ได้ เท้าเหยียบพลาดล้มลง โดนรถแล่นทับผ่านไปบนร่างกาย ร้องตะโกนได้เพียงคำเดียว ตัวก็สลบเหมือดไปเลย เหมือนดังเกิดอุบัติเหตุโดนรถทับตายฉันนั้นแหละ เลือดสดๆทะลักเต็มพื้นที่ การลงโทษแบบนี้แปลกประหลาดทันสมัยมาก แต่ทารุณมากเกินไป พระจี้กงกล่าว ผู้ขับรถในมนุษยโลกที่ไม่มีความระมัดระวังจนเกิดอุบัติเหตุ ถึงกับทำให้ผู้อื่นต้องตายลงนั้น เมื่อตัวเองตายลงแล้ว จะกลับกลายเป็นผู้ถูกทำร้าย และยังต้องมารับโทษทรมานจากสถานที่นี้ด้วย ซึ่งเป็นการตอบสนองกันถึงที่สุดที่ไม่สามารถจะรอดพ้นจากการตอบสนองของเหตุและผล พัสดีกล่าว ข้าพเจ้าจะสั่งให้วิญญาณโทษสองถึงสามตน ให้เล่าเรื่องเกิดเหตุการณ์ในตอนมีชีวิตอยู่นั้น ให้ท่านหยางเซิงฟัง หยางเซิงกล่าว ขอบคุณท่านพัสดีที่ไม่ทอดทิ้ง พัสดีกล่าว วิญญาณโทษมาแล้ว รีบสารภาพต่อท่านอาจารย์ กับท่านหยางเซิง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปางก่อน เพื่อท่านหยางเซิง นำกลับไปเผย ให้ชาวมนุษย์รู้ต่อต่อไปในโลกมนุษย์ วิญญาณโทษกล่าวตอนผมยังเป็นมนุษย์อยู่นั้น มีอาชีพเป็นคนขับรถประจำทาง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่กำลังเลี้ยวรถหักมุมนั้น เกิดมีเด็กหญิง วิ่งพุ่งออกมาจากตรอกอย่างปัจจุบันทันด่วน ผมเบรกรถไม่ทัน เลยทับผ่านร่างเด็กคนนั้น ถึงกับตายคาที่ ระหว่างเวลาที่ผมขับรถอยู่ ก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง แต่ยังไม่เคยถึงกับเสียชีวิตลง เพียงแต่ตัวรถเสียหายไปบ้าง บวกกับเรื่องนี้อีก จึงถูกบริษัทไล่ออก เมื่อตายลงแล้ว ถูกตัดสินให้ตกเข้านรกสอนขับรถ มีกำหนดโทษหนึ่งปี แต่ละวันฝึกฝนการขับรถอยู่ที่นี้ ถนนล้วนลาดลงไปทางตีนเขา เท้าทั้งสองทำหน้าที่เบรกรถ แม้ว่ากำลังกายยังพอไปไหว แต่ต้องขึ้นลงร้อยเที่ยวทุกวี่วัน จึงทำให้พลังกายพลังใจสูญสิ้นไปหมด พื้นเท้าแหลกเละทรมานยิ่งนัก พัสดีกล่าว ตนที่สองรีบสารภาพ ขับรถแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนที่อยู่ในเมืองมนุษย์ วิญญาณโทษกล่าว ตอนผมมีชีวิตอยู่ มีอาชีพขับรถแท็กซี่ อยู่มาคืนหนึ่ง ไปร่วมวงกินเหล้ากับเพื่อนฝูง เมื่อกินเหล้าแล้ว ก็ไปขับรถต่อ เพราะเหตุเมาเหล้าตามัว ไม่เพียงแต่ขับรถเร็ว เกินอัตราที่ทางการกำหนดไว้แล้ว ยังแซงรถคันอื่นๆไปอีก ด้วยความประมาทเพ้อเรอ เลยชนเอาคนเดินถนนตายไปคนหนึ่งผิดทางคดีฆ่าคนตายโดยประมาทเลินเล่อ ต้องชดใช้เงินทองเขา และติดคุกอีก เมื่อตายลงแล้ว ท่านยมบาลสอนผมว่า ขับรถแล้วยังเมาเหล้าอีก ล้อเล่นชีวิตคน เลยตัดสินให้ตกเข้ามาอยู่ใน นรกสอนขับรถสามปี ทุกๆวัน ลากรถทดลองขับดูถูกข่มเหงรังแกเหลือหลาย เท้าทั้งสองก็บวมเป่งเจ็บปวด เพราะเหตุกำลังใจ และกำลังกายสูญสิ้นไปมากเกินควร ร่างกายจึงผอมแห้งเหลือแต่กระดูก ขอให้ผู้ขับรถในแดนมนุษย์ควรเตือนสติให้ดี เมื่อมอมเมาจากการร่ำสุราแล้ว จงอย่าขับรถเป็นอันขาด เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ มาอยู่ที่นี่ไม่มีน้ำเหล้าให้ดื่ม มีแต่น้ำขม วงเล็บน้ำหนอง วงเล็บปิด ไหลพรากออกจากเท้าทั้งสองข้าง พัสดีกล่าว วิญญาณโทษตนที่สาม รีบสารภาพเกิดเหตุร้ายอย่างไร ในตอนมีชีวิตอยู่ วิญญาณโทษกล่าว ผมตอนอยู่แดนมนุษย์เป็นพ่อค้า แต่ละวันขี่รถเครื่องออกไปส่งของ มักจะขับรถเร็ว เกินอัตรา ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เพลิดเพลินสุดยอด จนเกิดเรื่องโศกเศร้าขึ้น ในวันหนึ่ง ไปชนเอาคนเดินถนนเข้า ตัวเองก็ล้มลงได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองคนถูกนำส่งไปโรงพยาบาล ผมเพียงแต่ขาหัก อีกฝ่ายหนึ่งหัวสมองกระทบกระเทือนอย่างแรง ผมรักษาอยู่ครึ่งปีจึงหายเป็นปกติ ฝ่ายตรงข้ามนั้นก็ไม่ถึงกับตาย แต่กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือง ผมก็โดนฟ้องร้อง จนต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินมหาศาล ก็เพราะเหตุนี้แหละ เมื่อตายลงแล้ว ถูกส่งตัวมายังขุมที่หก เปียงเซี่ยอ้วงตัดสินผมตกเข้าคุกนี้ รับความทรมาน มีกำหนดสามปี ความทุกข์ที่ได้รับ คนทั่วไป ไม่มีทางที่จะเข้าใจได้ พัสดีกล่าว เอาล่ะ วันนี้เอาวิญญาณโทษสามตนนี้เป็นหลักพิสูจน์ บรรดาผู้ขับรถในแดนมนุษย์ ควรเป็นเยี่ยงอย่าง ต้องขับรถโดยตั้งใจระมัดระวัง ทั้งคนและรถก็จะปลอดภัย เมื่อตายลงแล้ว ก็มิต้องมารับทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ ผู้ที่ตกเข้ามาอยู่คุกนี้ โทษที่ตัดสินให้ไปนั้น มีหนักมีเบาไม่เท่ากัน หากเป็นพวกที่ไม่เจตนาทำร้ายคน นับว่าความผิดที่เกิดจากความเลินเล่อ ก็ตัดสินให้เบาหน่อย ถ้าเมาอย่างขับรถเร็วเกินอัตรา หรือไม่ปฏิบัติตามกฎถึงกับเกิดเหตุร้าย ก็ตัดสินให้หนักหน่อย ถ้าเกิดเรื่องแล้วไม่หยุดรถ เจตนาจะหลบหนี โดยไม่ว่าฝ่ายถูกชนจะตายหรือไม่ เมื่อตัวเองตายลงแล้ว ท่านยมบาลจะตัดสินหนักที่สุด จึงขอเตือนชาวโลก เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถแล้ว อย่าหลบหนี ต้องรับผิดชอบจัดการ ตามความสะดวก เพื่อภาระหน้าที่ และศีลธรรมของตนเอง แล้วโทษนั้นก็จะได้บางเบาได้พระจี้กงกล่าว นรกสอนขับรถ เป็นคุกใหม่ของชาวยมโลกเสมือนหนึ่งโรงเรียนสอนขับรถยนต์ ในแดนมนุษย์ วิญญาณโทษที่มาอย่างที่นี้ ทุกๆตนต้องทำตามขั้นตอน ต้องดูทิศทางให้มั่นแม่น เร็วเกินอัตราไม่ได้ หรือผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว พลาดพลั้งไป ตัวเองตาย จึงเตือนผู้ที่ขับรถเป็นพิเศษ จงขับขี่อย่างระมัดระวัง อันชีวิตของคนนั้นผูกพันกับฟ้าสวรรค์ จะเมาเหล้าไม่ได้ ขับรถเร็ว เกินอัตราไม่ได้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎ เมื่อตายลงแล้ว ต้องมายึดอาชีพเก่าในตอนแรก สอบรับใบอนุญาตขับขี่ ฉบับใหม่จากแดนนรกอีกครั้ง วันนี้เนื่องจากเวลาดึกมากแล้ว เจ้าหยางเซิง เตรียมตัวกลับสำนัก ขอบคุณมากท่านพัสดี และนายทหารที่ให้การแนะนำชี้แจง หยางเซิงกล่าว ขอบคุณยิ่งที่ท่านพัสดี และนายทหารให้ความสะดวก ขอลาก่อนละ พัสดีกล่าว สิ่งใดที่บกพร่องแล้ว ขอท่านทั้งสองอภัยให้ด้วย ให้นายทหารตั้งแถวนมัสการ ส่งท่านอาจารย์ หยางเซิงกล่าว กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์กลับสำนักได้แล้ว พระจี้กงกล่าว สำนักเซี่ยเฮียงตึ้งถึงแล้วหยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม